กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่ สามร้อยสี่สิบสาม ค่ะ ประจำเย็นวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง เดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดวันนี้มี ยี่สิบ รายการค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่ สองร้อย บาทจ้ะ หนึ่งองค์ สองร้อย บาท สององค์ สามร้อย บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหน สามารถโทร ทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม นะคะ ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะ พี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ จ้ะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งของเย็นวันพฤหัสเป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่ๆค่ะ สมเด็จเก่ารายการที่หนึ่งนะคะ จ้ะ ต่อไปรายการที่สองค่ะ รายการที่สองเป็นหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะ พี่ๆค่ะ หลวงพ่ออีรายการที่สองจ้ะ ปีสองห้าศูนย์สี่นะคะ พี่ๆค่ะ ที่ระลึกในการสร้างพระอุโบสถค่ะ รายการที่สองหลวงพ่ออีจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สามค่ะ รายการที่สามหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานค่ะ พี่ๆค่ะ หลวงปู่หมุนถิตสีโลนะคะ รายการที่สามจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สี่ค่ะ พี่ๆค่ะ รายการที่สี่เป็นเหรียญเปลวเทียนหลวงพ่อเดิมนะคะ เปลวเทียนหลวงพ่อเดิมจ้ะ มาในเลี่ยมพลาสติกนะคะ พี่ๆค่ะ เปลวเทียนหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจ้ะ รายการที่สี่ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าเป็นสมเด็จวัดปากน้ำค่ะ สมเด็จวัดปากน้ำรายการที่ห้านะคะพี่ขา ต่อไปรายการที่หกจ้ะ รายการที่หก รายการที่หกเป็นสมเด็จขาโต๊ะฐานสิงห์นะคะพี่ขา พิมพ์ยอดขุนพลจ้ะ สมเด็จขาโต๊ะนะคะพี่ขา รายการที่หกจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดค่ะพี่ขารายการที่เจ็ดพระรอดจ้ะ ต่อไปรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังค่ะพี่ขา ด้านหลังยันสี่นะคะ เป็นฉลุหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังจ้ะ ต่อไปรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะพี่ขา ต่อไปรายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบเป็นพระขุนแผนนะคะพี่ขาพระขุนแผนเนื้อกระเบื้องเคลือบจ้ะ รายการที่สิบค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดจ้ะ สิบเอ็ดเป็นเสือประหลัดขิกหลวงพ่อเปิ่นจ้ะ เสือประหลัดขิกหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะคะพี่พี่ขารายการที่สิบเอ็ดจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสองค่ะ สิบสองเป็นเสมาหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะพี่ขา เสมาหลวงปู่ทวดรายการที่สิบสองจ้ะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะพี่ขารายการที่สิบสองจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสามค่ะ สิบสามเป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะพี่ขาสมเด็จเกตชัยโยรายการที่สิบสามจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบสี่ค่ะ สิบสี่เป็นพระปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะ ด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่ขารายการที่ สิบสี่จ้ะ ต่อไปรายการที่สิบห้าค่ะ สิบห้าเป็นพระซุ้มกอเนื้อขาวนะคะพี่ๆขา พระซุ้มกอเนื้อขาวจ้ะ รายการที่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ สิบหกเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงจ้ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะพี่ๆขารายการที่สิบหกจ้ะ เหรียญหล่อโบราณนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ดเป็นเหรียญรูปไข่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีค่ะพี่ๆขา เป็นเหรียญรูปไข่หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ชิมพลีนะคะ รายการที่สิบเจ็ดค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดจ้ะ สิบแปดเป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่ๆขา สมเด็จเก่ารายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเก้าค่ะ สิบเก้าเป็นเหรียญเท้าพระพรหมนะคะ เหรียญเท้าพระพรหมรายการที่สิบเก้าค่ะพี่ขา จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบค่ะ ยี่สิบเป็นพระยาครุฑค่ะ พระยาครุฑด้านหลังเป็นหลวงปู่หมุนนะคะพี่ขาหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานค่ะ หลวงปู่หมุนทิตะสีโลนะคะ พระยาครุฑจ้ะ พระยาครุฑด้านหลังเป็นหลวงปู่หมุนนะคะพี่ขา รายการที่ยี่สิบจ้ะ รายการสุดท้ายของเย็นวันนี้นะคะพี่ขา สองร้อยบาทเช่นกันค่ะ จ้ะครบแล้วทั้งยี่สิบรายการนะคะพี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหน สามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ค่ะ เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม สาม นะคะ ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะพี่ๆ ศูนย์ แปด สี่ ค่ะ เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม สาม สำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะคะ